สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เซาเข่งก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเฮาสิมาเฮ็ดกินเที่ยงนำกันเนาะก็ช่วงนี้เซาเข่งก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าแต่ละมื้อก็เกี่ยวแต่ข้าวเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็คือเมนูตำหมักถั่วเนาะพี่น้องหมักถั่วของเฮาเนาะพี่น้องปลูกเองเนาะจากสวนนะจ๊ะนี่เฮาสิมาเด็ดต่อเนาะพี่น้องนี่แนวกินกับก็คือผักขะแยงเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเฮ็ดกินยามถึงเที่ยงเนาะหลังจากที่เฮาอั่นขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเนาะมื้อแลงก็คือสิได้คนข้าวพี่น้องเอ้ยยังมีแต่ไร่ใหญ่ๆเลยพี่น้องยังบ่แล้วง่ายดอกเนาะยังหึงอยู่เฮาก็ลงมาเฮ็ดกินอยู่ตารางเลยพี่น้องย่านอันไผหล่นลงอยู่ตารางเถียงเนาะเพราะว่าเอาข้าวเข้าตารางเลยพี่น้องมันก็ลมๆเนาะย่านว่าไผขู่ลงหันแป๊บหมุนบ่ได้เข้าเนาะตำบักถั่วกับปิ้งปลาเนาะปิ้งปลาข่อน้อยตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินข้าวเนาะถั่วก็ใส่ลาบเทาเด้คือสิแซ่บบ่มีฮอดเทาปีนี้อยู่นาก็ได้อึดเอ้ยหิวแล้วปีนี้ปีกายนี่ยังว่ามีเนาะอยู่หนองป้าก็หลายปีกายนี่ปีนี้บ่มีเลย
ลูกเม็ดลูกเม็ด
กินสามคนดอกพี่น้องตำหลายเติบแล้วเนาะว่าสิแกงหน่อไม้แหละแต่ว่าย่ามันค่ำซะก่อนเนาะจักหน่อยเพิ่นลงเฮ็ดเวียกหลายเติบหมากงามอีหลีพี่น้องยังอ่อนๆอยู่เลยเนาะอึบปีนี้พอได้กินแหน่หมักถั่วปีกายนี่อึดๆปีกายหาสิใส่ลาบเทาก็ยังยากปีกายนี่บัดมีหมักถั่วบ่มีเทาได้ปีนี้หมากสุดท้ายเนาะอันนี้ก็ นี่เฮาก็สิไปตำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็หิวข้าวเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้อง ไปตำกันเลยเนาะ เสียงไผแม่
เชื่อเขา
ตำเฮาก็ตำอยู่ขี้ดินเนาะพี่น้องเพราะว่าเอามันลงมาเฮ็ดกินอยู่หลุมเลยเด้เนาะมักพริกห่าวเนาะ
นั่งแค่สา
ใส่ก็ ใส่บ่หลายดอกเนาะมันสิเผ็ด
เส
พริกห่าว แต่ก็สิบ่เผ็ดเท่านั้นเนาะใส่อีกก็ แล้วก็
บินพลักจันทร์อีกแล้ว
ใส่ส้มมะขามเนาะพี่น้อง
พลักจันทร์จันเจ้า
นี่
เขาเต้นกระล่าง
ไปใช่
โอ้
พารับจ้างรับบายเขาก่อน
จ้างใคร
ได้ยังกิน
นี่เมนูหลักของเราเนาะ
ตามมักถั่ว
โอ้เปิดครัวใหม่เอาครัวมาถั่วดำมาใช่เนี่ย
ไม่ชวนตัวเองเลย
เอาไม่ถั่วดำอยู่ป่ะ
อืมถั่ว
เอาให้เรื่องแนวมันปีหน้า
เออค่ะมันทันอันนะ มันปิดมาตำอยู่เลยเลยนะพอได้
โอ้ปิ้งปลามันคัก
อยากกินบ่มีแนวหน่อย
เออ
ลูกสาวก็ไล่สดไปนำตำบักถั่วของไป
เอ้ยแนวนั้นรถไร
ของสิได้เงินได้คำเนาะ
ของสัญญาณมันดีเนาะ
อ่า
เฮ็ดไปเลย
น่าจะได้เงินได้คำ เหมาะแหละนางน้อยนอน หารับจ้างเขาก่อน
จ้าง
หามาเอางานเขาก่อน
มาไปใช้คืนนี่ตัดอ้อยนะ
บอกว่าไปเกี่ยวข้าวใส่แอด
ฉันบ้า
ไปกู้ข้าวให้เรา
เออไปกู้ข้าว
เพราะอะไรเห็นพุทธทุกอย่างใส่นี่ใส่นาเรา
แล้วเอามาแต่ใช้
เนี่ยนาเรา
อย่ามันเหี่ยพี่น้องมันมือเด็ดมักถั่วเนาะมัน
ไปดงคุณนะ
<laughs> ดำๆ
บ้า ไม่ชุบแน่ได้ก็กล้า
เราไม่ได้เอามาเราเลยมีข้าวในลงมาก็เอาในโต๊ะในหน้านี่ที่ได้ตาน้อยแทง
ตำให้มันแบบสีมุนๆหน่อยจักหน่อยนะพี่น้องมันจัง เข้าเนื้อเข้าหนังแล้วก็เหี่ยเลยเนาะ
แต่สิแกงน้ำไหม้บ่ทันละยากเข้าแท้
เนาะ
ปรุงกันเลยพี่น้อง เห็ดกินก็คักนะจ๊ะวะ
บอกให้ผู้ชา
<laughs> ใส่ปลาแดกอันนี้ดีกว่าเนาะ นี่พี่น้องปลาแดก กินอยู่กับธรรมชาติก็สิแหละ <laughs> ข้าวปูสาดได้รุ่นนี้
ข้าวก็กระโดดลงมาได้
อืม ปลาแดกก็ทรงแซ่บเนาะพี่น้อง ใส่สำนีก่อนเนาะยันเค็มพี่น้อง เราก็มาตำกันอีกเนาะ แม่เก็บผักอีตู่มาให้เด้อแม่ ตำใส่ผักอีตู่ก็หอมเด้อพี่น้องเอ้ยใครเคยเนี่ยเนาะ
ข้างเสาสวน
อันนี้ก็เอิ้นว่ากินอยู่กับธรรมชาติเนาะ ตำใส่ขี้ดินเขาก็บ่ได้เอามันถือขี้ดินเนาะบ่เป็นหยังตี้เนาะพี่น้อง ต่อไปก็มาซิมกันเลย แซ่บอยู่เลย อยากจางไปหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือเนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้แม่เพิ่นกำลังเอาผักอีตู่มาใส่เนาะพี่น้อง ยกใส่ก่อนจักหน่อย พอแบบว่าให้มันหอมๆ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ถอกกันเลยแบบนี้เนาะ นี่พี่น้องเป็นอะไรเนาะตำมักถั่วฝีมือเสาเข่งเนาะก็คือเฮาใส่อ่า ผักอีตู่นำพี่น้อง บางคนก็สิเอาเมี่ยงกินกับเนาะบางคนก็เมี่ยงกับอันนี้พี่น้องบางคนก็เมี่ยงผักอีตู่เนาะแต่ว่าเสาเข่งตำลงไปใส่เลยมันจะได้แบบ หอมๆดูน่ารับประทานป้าพี่น้องบอกว่าร้านเนาะเฮาก็ไปกินข้าวกันเลยพี่น้องบัดนี้เนาะหิวแล้ว อันนี้ก็เป็นบริเวณที่แบบ เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องย้ายลงมาตารางเลยเนาะ เคมสวนกันเลยพี่น้องนี่เนาะ อันนี้ก็คือปิ้งปลาของเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องกิกี้ตื่นนอนแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ของเฮาที่สิแกงมื้อแลงเนาะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิแกงตอนเที่ยงเนาะแต่ว่ามันสิค่ำพี่น้องเผื่อเฮาต้มเฮาหยังเนาะ นี่ปิ้งปลาตำบักถั่วมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะกับอาหารพื้นบ้านของเฮาเนาะอาหารบ้านๆเนาะชาวไร่ชาวนาพี่น้อง มามาพี่น้องกินข้าวตำบักถั่วกับปิ้งปลาเนาะ ตอนกินเฮาก็สิบ่ให้พี่น้องได้ยินเสียงเด้อเนาะเพราะว่าน้องสาวเพิ่นตื่นแต่นอนแล้วเพิ่นไห้เนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาพากเอาจั่งซี้แหละเนาะ กินปิ้งปลาข่อน้อยหรือว่าปลาปลาอั่นปลาขอนเนาะพี่น้องอยู่ไร่นาเรานั่นแหละ น้ำมันบกก็เลยลงไปเอาเนาะ ผักขะแยงเนาะลองเอาเมี่ยงเบิ่งจักยอด ส่วนตัวแล้วบ่มักปานใดเนาะผักขะแยงแบบกินดิบๆนะพี่น้องแบบว่า รสชาติมันก็แบบเป็นออกแบบจักเป็นจั่งใดหั้นนะแต่ว่ากลิ่นมันหอมดีอยู่เนาะแต่ว่ารสชาติมันบ่มักหั้นนะ ว่าสิแกงหน่อไม้ก็บ่ได้กินซ้ำได้กินตำบักถั่วกับปิ้งปลาแทนเนาะ แม่เพิ่นก็เอาน้องอยู่พี่น้องน้องสาวตื่นแต่นอนแล้วก็ไห้เนาะยั่วจั่งใดก็บ่เซาเนาะเราก็เลยได้อัดเสียงเว้าแบบนี้แหละพี่น้อง เราก็สิบ่เว้าหลายเนาะก็มาเบิ่งมาชมนำกันเลยเด้อกินข้าวแซ่บๆกับตำบักถั่วเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะตำบักถั่วแซ่บๆตำ ตำบักถั่วเราก็ใส่กับผักอีตู่เนาะพี่น้องก็คือรสชาติแบบหอมคักเนาะ สำหรับไผที่เคยก็สิ แซ่บว่าซั้นซะเนาะ สำหรับไผบ่เคยก็สิว่าขิวหั้นแหละพี่น้อง ส่วนหลายเขาก็สิเอาเมี่ยงกินเมี่ยงกับ ตำหมักถั่วเนาะแต่ว่าเราตำใส่กันไปเลยพี่น้องกลิ่นมันสิได้แบบทั่วถึงเนาะ กินข้าวแล้วก็ลงเฮ็ดเวียกต่อเนาะ สาวเข่งก็บางมื้อก็ได้ถ่ายคลิปบางมื้อก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง
ที่มา
เพราะว่าเรา
ยกไหล
เกี่ยวข้าวแล้วก็ขนข้าวเนาะ
เทียบตายเห็นไรลืม
บ่ได้ไปทางใดเลยพี่น้องเอ้ย สิถ่ายแต่เกี่ยวข้าวทุกมื้อก็คือสิบ่คือเนาะ ก็เลยแบบบางมื้อก็บ่ได้ถ่ายบางมื้อก็ถ่ายเนาะ ข้าวเราก็ถามว่ายังหลายบ่ก็ยังหลายอยู่เนาะพี่น้อง ประมาณยังครึ่งทุ่งนั่นแหละเนาะ ยังแต่แบบว่าร่องน้ำหรือว่าไร่นาที่แบบมีแต่ไร่ใหญ่ใหญ่อะนะพี่น้อง เกี่ยวก็จักสิแม่นจักมื้อเนาะ มื้อนี้เราลง เราลงไร่ใหญ่แต่มื้อวานนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้หาก็แล้วเนาะ ก็ถือว่าเกี่ยวสองมื้อพู้นเนาะพี่น้อง นี่ก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใดดอกเนาะ แต่ว่าไร่ต่อไปนี่อาจสิสี่ห้ามื้อพู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าตอนดำก็เป็นอาทิตย์เนาะ ก็โอเคเด้อ เราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง